คนวันนี้ครับ คนวันนี้ไม่ใช่คนวัน อันนี้เป็นคนวันนี้ครับคนวันนี้วันนี้ วันเห็นไหม เห็นไหม วันอังคารครับ อืมลายมือกูก็ ช่างน่าอ่านเสียเหลือเกิน นะจ๊ะ คนวันอังคาร เห็นชัดไหมเออทำไมไฟมันสะท้อนสะท้อนเนาะ ให้ดูอีกทีวันอังคารครับปักษ์แรกของเดือนกุมภาพันธ์เรามาดูการงานการเงิน ความรักของคนวันอังคาร คนโสดและคนมีคู่ ทำพฤติกรรมยังไงให้ชีวิตดีขึ้นนะครับแล้วทำบุญอะไรให้ชีวิตดีขึ้นนะจ๊ะคนวันอังคารปักษ์แรกเดือนกุมภาครับขออนุญาตเก็บ ไพ่นะครับ เชื่อไหมว่าถ้ามาเห็น เบื้องหลังในการทำเนี่ย คุณจะงงว่ามันทำไปได้ยังไง อืมก็ต้องทำไม่ได้แต่ว่าคำนี้อ่ะทำไปบ่นไปเล่าไปคุณจะได้ไม่เบื่อนะครับแต่สำหรับใครตอนนี้นะครับอยากทำการกุศลร่วมกับสมาคม ฝรั่งเศสนะครับ ก็ไปดูดวงได้นะครับกับ สถาบันโหรานานาศาสตร์เรามีออกบูธนะครับวันนี้จนถึงวันที่สิบห้ามีนานะจ๊ะ ที่ศูนย์แสดงสินค้านะครับ กรมส่งเสริมการส่งออกรัชดาตรงข้าม ตรงข้ามศาลอาญารัชดานะครับแต่ใครอยากดูกับอากูก็นัดหมายนะครับอากูจะเข้าอีกทีก็ วันเสาร์หน้านะจ๊ะหรือถ้าจะดูทางออนไลน์ก็ติดต่อได้นะครับตามช่องทางที่เรา เอ่อแปะๆไว้อยู่ละนะครับโอเค ครบละ เรามาดูกันซิว่าคนอังคาร การงานเขาเป็นยังไงกันบ้าง แต่ว่าเราจะพูดสั้นๆเนอะ สองวัน <laughs> เราซัดไปเกือบชั่วโมง เราว่าจะพูดสั้นๆอังคารครับการงานได้คานาริตี้ นะครับจริงๆเลยเนี่ยกับ Son of Cup is not จริงๆแล้วมันเป็นอะไรเนี่ยเออ Son of Cup is not คือ อัศวินถือถ้วย เออ ช่วงเวลาเนี้ยคุณต้องให้ความสนใจและใส่ใจ การงานคุณพอสมควรเลยนะ เพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกมันยังไงไม่ได้หรอกอืมถ้าคุณไม่ใส่ใจไม่สนใจในณเวลาเนี้ยปัญหามันรอเกิดอยู่ รอยรั่วเล็กๆของการงาน รอยรั่วของปัญหาเรื่องงาน มันรอเกิดอยู่คุณ มันรอมันรอให้เกิดปัญหาอยู่เลยนะ วันที่ผมเห็นผมก็ต้องบอกคนวันอังคารว่า เฮ้ยคุณ คุณอย่าชะล่าใจนะ ว่างานไม่มีอะไร งานไม่เสียอะไรงานมันรับมือได้งานมัน cover ได้งานมันสามารถจัดการได้อย่าชะล่าใจเชียวนะ เพราะว่า ผมมองเห็น ความไม่เที่ยงแท้และยั่งยืน มันมีรอยรั่วเกิดขึ้นละ คุณก็รู้รอยรั่วเนี้ยแล้วคุณก็มองว่าเฮ้ยคุณรับมือได้ไม่เป็นไรหรอกฉันจัดการได้ ฉันมองไปได้ฉันดำเนินการไปได้ฉันดูไปได้ ไม่ใช่นะครับคุณ ต้องตอบว่าไม่ใช่นะครับ เพราะไอ้คำว่าฉันทำได้ฉันดูได้ฉันจัดการได้เนี่ย โอ้โห ระวังนะครับมันจะเป็นรูที่ใหญ่ขึ้นแล้ว คือรูเข้าแม่งเล็กนิดเดียวอะ แต่การทำลายล้างแม่งข้างในแม่งเยอะมากและใหญ่โตข้างหลังอะ มันเหมือนเป็นลูกกระสุนหัวระเบิดอะ งั้นการงานเนี่ยอย่าชะล่าใจเชียวนะ งั้นปิดรูเข้าได้จะดีมากเพราะถ้ามันเข้าได้ มันทำลายตีคว้านข้างในเละไปหมดเลยแล้วระบบทั้งหมดที่มันมีมันจะกลายเป็นว่าคุณแม่งต้องรับผิดชอบ กับความไม่ใส่ใจของ ของความชะล่าใจของทีมงานหรือหรือของตัวคุณเองอะ เฮ้ยมันไม่คุ้มค่ากันคนมันอังคารจริงๆเขาบอกนานช่วงเวลานี้มันไม่ได้มีอะไรหนักหนาหรอกมันได้แก้ไขปัญหาเก่าๆแก้ไขจากสิ่งที่มันพลาดแก้ไขจากสิ่งที่มันไม่ได้แก้ไขจากสิ่งที่มันทำไม่ดีมันต้องแก้ไขอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆย้ำๆซึ่งคุณชะล่าใจมันไม่ดีเลยนะมันจะเป็นปัญหากับชีวิตคนวันอังคารเต็มๆเลยนะมาบอกว่าอย่าชะล่าใจครับ นะครับเพราะมันจะมีเรื่องราวเข้ามาเนาะคราวนี้มาดูการเงินคนวันอังคารครับการเงินคนวันอังคารถามว่าการเงินมันพอไหม ใช้จ่ายอะไรก็ตามครับตอบคำนี้ก่อนเลยว่าคนวันอังคารได้ไพ่มาเป็นอันเนี้ย ยิงก็ไม่ได้อ่านภาษาอังกฤษมาบ่อยนะ Invisas แล้วก็ อ่า King of Wands กับหัว จะใช้จ่ายอะไรก็ตาม เอาตัวเองก่อน ตอบอันดับแรกเอาตัวเองก่อน เอาตัวเองจากปัญหาที่มีก่อน พูดงี้นะเอาตัวเองจากปัญหาที่มีก่อนใช้จ่ายอะไรก็ตามมองที่ตัวเองเป็นตัวตั้งก่อน มองตัวเองตัวเองมีเหลือมีเหลือแล้วเผื่อไว้ด้วยมีเหลือเผื่ออีกชั้นด้วย แล้วจะช่วยใครค่อยไปว่ากันบางครั้งบางทีครับเรารู้สึกสงสารคนอื่นอะเรารู้สึกเราอยากช่วยเช่นบางครั้งบางทีเฮ้ยมันไม่หนักหนาหรอกมันก็แค่ ค้ำประกัน มันก็แค่ไปช่วยเขาให้มันเป็นบุญคุณนู่นนี่นั่นมันได้ เออ เอาคอขึ้นเขียงเลยทันที ปัญหาคุณมีทันทีและช่วงเวลาที่การเงินของคุณในปักเนี้ย บางครั้งบางทีครับมันพอดีสำหรับตัวเอง ราชาไม้กับหัวเนี่ย มันต้องมองเห็นตัวเองเลย แล้วไอ้เป็นไพ่อันนี้ผมชอบว่ามือข้างนึงมันปิดตาแต่มันเป็นเป็นการปิดตาแต่ทำให้คนอื่นเห็นว่ามันเปิดตาแต่จริงๆแล้วมันต้องปิดตา เหตุผลที่มันเกิดขึ้นนั้นต้องพูดคำนี้ว่า ถ้าคุณไม่เห็นแก่ตัวคุณเอง คุณเห็นแก่ความสงสาร คุณเห็นแก่ ความอะไรก็ตาม เขาเรียกว่านี้สงสารมากเกินไป โลภมากเกินไป นะครับ สองอย่างเนี้ย จะทำให้ตัวคุณเองอะ เป็นปัญหาเลยทันที สงสารได้ครับเมตตาได้แต่ต้องมีปัญญากำกับด้วยว่า เฮ้ยเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอย่ามองว่าเฮ้ยดูฉันเองไม่เป็นไรหรอกเพราะคุณก็รู้ตัวคุณเองอยู่ว่ามันมีแค่พอดีตัว คุณไปมากกว่านี้ไม่ได้คุณดำเนินงานมากกว่านี้ไม่ได้คุณจัดการให้เขามากกว่านี้ไม่ได้ตัวคุณเองก็รู้ตัวคุณเองอยู่ คุณอย่าฝืน อย่าต้าน เพราะสุดท้ายคนที่เจ็บหรือคนที่โดนทำร้ายคือตัวคุณเองนะ เขาได้ไปเขาช่วยคุณไหม อาจจะผมตีไว้อาจจะช่วยนะ แต่ตอนที่คุณมีปัญหาทุกคนจะมองว่าคุณแม่งเอาตัวรอดได้ไม่ใช่หรอเขาเป็นแค่นกตัวเล็กๆเองอะ เขายังเอาตัวไม่รอดเลยเขาจะมาช่วยคุณได้ยังไงถ้าคนอังคารผมไม่แนะนำให้ไปช่วยใครเห็นแก่ตัวไว้ก่อนเขาบอกว่ามีเผื่อเผื่อไว้อีกและเหลือค่อยช่วย นั้นทั้งหมดทำไมคำว่ามีเผื่อเผื่อไว้อีกงั้นทั้งหมดที่คุณมีมันก็คือหมดไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยช่วยได้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมมองอย่างนี้ เขาช่วยช่วยได้แค่นั้น เอากรองไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ช่วยได้กับสิ่งที่คุณมี คือคุณให้โดยที่คุณไม่ไม่ได้เสียหายอะไรอะ ให้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้กระทบอะไร เพราะคุณกรองตัวให้กลัวคุณเองหมดแล้วน่ะเป็นเรื่องดีสำหรับการเงินของคนวันอังคารเพราะเงินชิดประชิดตัวมากๆมันมีแล้วต้องประหยัดเพื่อตัวเองความรักครับ มันเป็น survival survival มันกลับมารักในสิ่งที่ตัวเองมีมันกลับมามองในสิ่งที่ตัวเองมีมากลับมามองในสิ่งที่ตัวเองเป็นกลับมาดูแลรักษาในสิ่งที่ตัวเองเป็นกลับมาดูแลเอาใจใส่ในสิ่งที่ตัวเองเป็นในสิ่งที่ตัวเองต้องดูแลรักษาเอาใจใส่งั้นบอกว่าความรักนะ สำหรับคนวันอังคารต้องพูดอย่างนี้ว่า อย่ามองคนภายนอก อย่ามองคนภายนอกเยอะนัก จงมองความรัก ของตนเองจงมองในสิ่งที่เป็นของตนเองจงมองในเรื่องที่เป็นของตนเองอย่ามองเอาสิ่งภายนอกเข้ามาทำให้ คุณรู้สึกว่า มันมันผมไม่ได้ว่าคุณรู้สึกหรอกมันจะกลายให้คุณ คุณลืม ลืมลมหายใจตัวเองอ่ะ คุณลืมในสิ่งที่คุณจะต้อง โฟกัส คุณลืมในสิ่งที่คุณจะต้องให้ความสำคัญ นั้นความรักของคุณนะวันนี้กลับมามองตัวเองครับกลับมาดูแลตัวเองกลับมาดูแลสิ่งที่ตัวเองมีมันถึงเวลาที่ต้องมานั่งเติมแผลเยียวยาเย็บแผลมาล้างแผลมาดูซิว่าแผลที่เคยล้างไว้มันแห้งหรือยัง อย่าปล่อย บอกแล้วปล่อยมีโอกาสติดเชื้อ ปล่อยมีโอกาส ที่จะเป็นปัญหากับชีวิตของตัวของคุณเองอาจจะมีความหาในเรื่องความสัมพันธ์แล้วมันอาจจะใหญ่โตแล้วลุกลามแล้วแก้ไขไม่ได้ก็ได้ นะครับเอาเขย่ากล้อง YouTube เอาเอาเอาขอประทานอภัยทาง YouTube นะครับ ก <laughs> ล้องไม่มีการสั่นแต่โต๊ะมันสั่นครับขออภัย Facebook กล้องไม่สั่นมันตั้งพื้น โอเค ความรักของคนโสด คนโสดนะครับได้ไพ่เป็น Cradle แล้ว เป็น Queen of Swords เออทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมโสดวะ มามาภาษาบ้านๆอีกแล้วเออก็ต้องตอบว่าแล้วแล้วยังไงล่ะ เอ่อทุกคนจะถามว่าเฮ้ยดูเหมือนคนเป็นคนที่ผิดแผกและแตกต่างกับชาวบ้านก็เลยมันเป็นไม่ได้มันเชื่อไม่ได้หรอกคุณโสดมันเป็นไปไม่ได้หรอกคนอย่างคุณจะโสดมันเป็นไปไม่ได้หรอกคนอย่างเธอเหรอจะโสดไม่มีหรอกเธอต้องมีคนนู้นเธอแม่งหลอกหลอกล่อนู่นนี่นั่นด้วยไหม เธอต้องมีปัญอ่ะมันเรื่องของฉันเป้าวะ ต้องตอบคำนี้ว่าถ้าเป็นผมผมจะถามว่าเอ้า โสดมันเรื่องของฉันเป้าวะฉันไปโสดบน ศีรษะใครเหรอ เออทุกคนจะมานั่งแบบเฮ้ยเป็นโอ้ให้ความสนใจกับคนโสดวันอังคารมากเลย แล้วยังไง ทำไมต้องโสดอ่ะเอา ใครอยากโสดมั้งอ่ะ เป็นผมผมก็ไม่อยากโสด คำถามที่มันถามแบบ <laughs> คำถามมันต้องการคำตอบ หรือคำถามเป็นแค่คำถาม เออมันน่าคิดเนาะ แล้วไพ่มันขึ้นมาอย่างนี้ว่าเออทุกคนก็มาเฮ้ยทำไมต้องโสดทำไมคุณต้องทุกคนไม่ได้ตีว่าก็แค่คุณอยากโสดหรือทุกคนก็เคยต้องโสดหรือทุกคนก็เคยจะจะต้องโสดใช่ไหมแต่ทุกคนกลับมามองว่าเฮ้ยมันเป็นปัญหาว่า คนวัน อังคารมันโสด ว่ะเป็นเรื่องแย่เลย เออมันเป็นปัญหาโลกแตกไหมไม่รู้แต่มันเป็นปัญหาแล้วทำไมคนวันอังคารต้องโสด เออ มันก็เป็นเรื่องที่กลับมานั่งมองอ่ะแล้วทำไมคุณวันอังคารต้องโสด มันไม่เรื่องของเขามันเรื่องของคุณ คุณก็ไม่ได้อยากโสดหรอก คุณก็จงจง เขารู้อย่างนี้เขาเรียกอย่างนี้ ไปคำพูดผู้ใหญ่คำพูดคนหนึ่งว่าเฮ้ย มันมีมันมีมลพิษเข้ามาแล้วเว้ย <laughs> ในเรื่องในเรื่องการใช้ชีวิต อย่าเอามลพิษเนี้ยมาไว้ในตัวบรรยากาศก็เป็นมลพิษเยอะละอย่าเอาไอ้พวกเนี้ยมาเป็น คือทุกคนถามผมไม่ตีว่าเขาบูลลี่หรอกผมมองว่าเจตนาเขาดีอ่ะเขาก็อยากเจออยากอยาก อยากช่วยอ่ะ รู้สึกสงสารรู้สึกเอ็นดูเป็นผมผมก็บอกไม่ต้องมาเอ็นดูผมก็ได้ <laughs> แค่นี้ผมก็รู้สึกแย่พอสมควรมาตั้งคำถามให้ผมรู้สึกแย่เข้าไปอีกเนาะเห็นใจคนวันอังคารที่เป็นคนโสดก็บอกว่าเออไม่เป็นไรค่ะเราหนูหนูขอไม่เอาอันนี้เข้ามาเป็นมลพิษเราต้องบอกตัวเองไปตอบนี้เดี๋ยวเขาตบเอานะต้องบอกว่าก็ก็ไม่เอามาเป็นมลพิษ แล้วก็ข้ามมันไป ข้ามมันไปทำทำไปสิเฮ้ยฉันโสดอย่างมีคุณค่าเว้ยคนที่แบบมามาไม่ต้องมาแนะนำให้ใครไม่เป็นไรค่ะหนูเกรงใจไม่ต้องแนะนำหรอกไม่ต้องเป็นแม่สื่อไม่ต้องเป็นแม่ชักอะไรหนูเกรงใจตอนนี้หนู หนูหนูก็ยังหาตัวตนของตัวหนูเองไม่เจออ่ะงั้นงั้นหนูเกรงใจยังไม่ต้องหามาให้หนูหรอก หนูขออยู่อย่างนี้ของหนูก่อน หนูขอเดินอย่างนี้ของหนูก่อนเอออ่ะเขย่าหมดทุกกล้องเลยขอโทษทีนะครับ <laughs> มันเริ่มเมื่อยยุงเริ่มกัด เขย่าหมดทุกกล้องเลยอ่ะขยับตัวนิดนึงเพื่อจะทำให้เกิดการเมื่อยขบ ก็บอกคนวันอังคารโสดก็ไม่ได้หนักใครครับ แต่โสดแล้ว ต้องพยายามทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่าโสดแล้วไม่ต้องไปแสวงหาอะไรจงมีความสุขกับการที่เป็นคนโสดและช่วงนี้ให้เวลากับคนในครอบครัวนะครับพ่อแม่ญาติพี่น้องลูกหลาน พอ ใครพูดอะไรก็ตามเรื่องของเขาไม่เรามีความสุขเสพแต่สุขอย่างเดียวครับไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วคุณไม่ต้องเอาทุกข์เขาเข้ามา แต่ถ้าคุณไม่ได้เสพสุขคุณเอาทุกข์ของคนอื่นเข้ามาคนอื่นเขาไม่เดือดร้อนแล้วครับเขาพูดเสร็จแล้วเขาก็ไป คนที่รู้สึกก็คือคุณอาจจะไปตกคำว่าเฮ้ยทำไมต้องมาบูลลี่คือมากลั่นแกล้งฉันมากดดันฉันเขาไม่ได้อยากบูลลี่เจตนาเขาเรียกเจตนา ของคนไทยเนอะ ก็เจตนาดี แต่ ผิดเวลาไปนิดนึง ก็เลยบอกเข้าใจคนโสดของเดือนไอ้ของคนวันอังคารในปักแรกว่าเออก็จะมีคนมาอย่างเงี้ยกับคุณเยอะพอสมควรแต่ไม่เป็นไรเราก็ไม่ต้องสนใจอะไรข้ามๆไปมันก็จะไปในทางที่ดี คนมีคู่ครับ ไพ่ใบเนี้ยไพ่ใบเนี้ยไพ่ใบเนี้ย ไพ่ใบเนี้ย ทุกคนรู้ไหมมันคืออะไร ไพ่ใบนี้คือ judgment ของฮินดีทาโร่ การแปรธาตุการเปิดการเกิดการกำเนิดการเปลี่ยนจากอันนี้เป็นวัฏจักรของมัน ถ้าถามว่าคนมีคู่ คนมีคู่ ตอบเอาตลกตลก ตอบเอาตลกตลกคือ เข้าบ้าน คนมีคู่นะคนวันอังคารเข้าบ้าน เข้าไปถิ่นสถานแล้วอยู่กับคนรักเนี่ย เอาเอาเรื่องเอาเรื่องข้างนอกไว้นอกบ้าน ถ้าจะเล่าให้คนในบ้านฟังก็เอาเอาพอ เอาพอขำๆเอาพอสวยๆเอาพองามๆไม่ต้องเอาเยอะ นะครับเอาแค่พองามๆแล้วก็ก็ก็พอเนาะ ใส่ใจกับ เช่นกินข้าวก็กินข้าว ไม่ต้องมาเอาไปไปมองเรื่องอื่นทำอย่างอื่นสนใจอย่างอื่นทำกิจกรรมคือสนใจกับคนรักในช่วงนี้คนรักคุณต้องการการใส่ใจสนใจการมองดูการเข้าใจการ การอยากถามการนู่นนี่นะเขาไม่ได้อยากให้เขาไม่ได้อยากถามคุณ คุณอาจจะบอกเฮ้ยมีอะไรเขาคงเล่าให้ฟัง เขาอยากให้คุณถามครับ เขาอยากให้คุณถามเขาไม่ได้อยากถามคุณและเขาไม่อยากให้เขาต้องมาเล่าให้คุณฟัง ไม่ไม่ไม่เขาอยากให้คุณถาม เขาเขาต้องการการใส่ใจ การสนใจ เป็นคนรักกันแล้วเฮ้ยแสดงออกให้เห็นหน่อยว่าคุณไม่ยังใส่ใจคุณไม่ยังสนใจ เนี่ยคือสิ่งที่คนคนมีคู่วันอังคารกับไพ่ที่เมื่อกี้มันขึ้นมาเนี่ย survival แล้วเป็นสิบดาบกับหัวเนี่ย มันถึงเวลาที่จะกลับมามองตัวเองใช่ไหมกลับมามองในสิ่งที่ตัวเองมีกลับมามองในสิ่งที่ตัวเอง จะต้องจัดการแล้วก็แก้ไขมันเยียวยาเช็ดแผลล้างแผลนั่นบอกว่าเออเขาก็ต้องการให้คุณถามเขานั่นแหละเขาต้องการให้คุณคุยกับเขานั่นแหละเขาต้องการเออคุณเปิดเปิดปุ๊บเดี๋ยวเขาเล่าเองอะแต่คุณไม่เปิดคุณบอกให้เด็กเขาเล่าเขาไม่เล่าคุณรู้ทีแม่งเรื่องใหญ่บอกแล้วไงรูมันเล็กนิดเดียว ตีคว้านข้างในระเบิดออกข้างหลังเละเลย อืมถ้าใครไม่รู้เรื่องนี้ก็ลงไปอ่านไอ้นี่ไปฟัง <laughs> อะไรนะ สองภัยสองภัยหรือว่าเพชรพระอุมา ช่วงก่อนหน้านี้เวลาว่างเยอะก็ ฟังไงครับ เอ่อเขาเรียกว่าไงนะ เป็นบอสคาสใช่ไหม เป็นเป็นพอดคาสเป็นสัมภาษณ์อะไรก็ก็ฟังฟังเยอะขึ้น ก็จะบางทีก็ฟังเพชรพระอุมา เออจะลงใจที่ <laughs> กับบางทีมันต้องมารับเรื่องอะไรสภาวะที่เป็นมลพิษข้างนอกเนี่ยและช่วงเวลานี้ก็เลยบอกว่ามันจะไม่ต้องตีคว้านทำให้เกิดความรู้สึกที่มันดูเสียหายไปมากขึ้นกว่าเดิมคุณจะรักษาแผลที่มันเป็นแผล สดๆรักษาโดยอย่าอย่ารอให้มันแห้งเองแห้งมันเองมันอาจจะติดเชื้อหรือมันอาจจะแข็งจนเราไม่สามารถรักษาได้ก็ได้ มันอาจจะเจ็บมากกว่าก็ได้งั้นจงรักษาในจุดที่เป็นตรงนั้นแล้วมันก็จะโอเคขึ้นนะครับสำหรับคนวันอังคารโอเคคราวนี้เรามาดูคนวันอังคารว่าจะทำยังไง เปลี่ยนพฤติกรรมอย่างไร ให้มันดีมากขึ้น รู้ ลงมือทำครับมีสติทุกครั้งที่ลงมือทำนะครับแต่อย่าตระหนกตกใจ อย่าประมาทจนเกินไปอย่าพลั้งเผลออย่าละนะครับบอกคำนี้บางครั้งบางทีครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นแค่สัญญาณเตือน แมงป่องมาหานักปฏิบัติธรรมมันเป็นแค่สัญญาณเตือนนะครับเราต้องรับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เราไม่ต้องไปทำร้ายกับสิ่งมันเกิดขึ้นบางครั้งบางทีเราแค่ปรับเบี่ยงนะครับรับมือหลายๆอย่างมันก็จะค่อยๆคลี่ค่อยๆคลายแล้วพฤติกรรมที่คนที่เกิดขึ้นก็บอกว่าก็ต้องทำตัวให้มันแข็งกระเฉงว่องไวเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเดอะมูนกับหัวก็เลยมัวแต่คิดไป ตอนลงมือทำซะแต่บอกคิดว่าไอ้ไม่ไม่ใช่ภาพมันลวงตาอย่าหลงแต่แค่ตัวเองคิดอย่าหลงแต่แค่ในสิ่งที่ตัวเองบอกตัวเองรู้นะครับก็จะทำให้หลายอย่างของคนวันอังคารดีขึ้นนะครับอ่ะแล้วทำบุญอย่างไรล่ะคนอังคารจะดีแอ <laughs> เข้าวัดมั่ง เข้าวัดปฏิบัติ การเข้าวัดปฏิบัติ มันก็ดีนะ แต่บางทีบางคนก็บอกไม่มีเวลาอ่ะตอบให้จะจะทำบุญอะไรดี สวดมนต์ไหว้พระครับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับรู้เคารพในสิ่งที่ต้องเคารพไหว้ในสิ่งที่ต้องควรไหว้นะครับเพราะมันเป็นไพ่อันนี้ อันนี้มันเป็นการล้ออย่างแรงเลยนะ ผมมันล้ออย่างแรง คุณไหว้อะไร ไหว้ในสิ่งที่คุณต้องคนไหว้ครับ ทำบุญในสิ่งที่คุณต้องทำบุญครับก็กลับไปไหว้ตามศาสนาที่คุณชอบ ตามศาสนาที่คุณมีวันนี้เจอศาสนาใหม่วิคาผมไม่ได้บอกไม่มีนะเมืองนอกมันมีเมืองไทยมันมันยังใหม่มันยังเข้าไม่มีคนเข้าถึงเยอะแต่ว่าคนยังเข้าไม่ถึงมันก็ยังมากนะครับก็บอกว่าเออศรัทธาในสิ่งที่คุณต้องศรัทธาในสิ่งที่มันเป็นสัจธรรมจริงๆไหว้ในสิ่งที่มันเป็นสัจอ่ะคุณนับถือศาสนาคริสต์คุณเข้าโบสถ์นะครับระลึกถึงสวดมนต์ภาวนานะครับอธิษฐาน คนอิสลามก็ เออเขาเรียกทำอะไรวะ ละหมาดเออโทษทีครับไปละหมาดตามเวลานะครับคนพุทธก็สวดมนต์ไหว้พระ อย่ามัวแต่ไปสถานที่จะไปศาลเจ้าพ่อเจ้าพ่อเจ้าแม่เข้าวัดสวดมนต์ไหว้พระหรือสวดมนต์ไหว้พระอยู่บ้านเนี่ยครับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่บ้านนะครับเอ่อไหว้ในสิ่งที่สมควรไหว้นะครับออกห่างจากความงมงาย ระยะหนึ่ง แล้วก็จะดีไม่ต้องมาทำอะไรเยอะถ้าบอกแล้วเปลี่ยนแปลงแค่พฤติกรรมตัวเอง อันนี้ง่ายมากเลยคนวันอังคารนะครับก็ก็ทำให้คุณมีสติมากขึ้นอย่าไปหลงอะไรอย่าไปหลงเอ้ยคนพูดอะไรก็ตามแล้วมันไม่ใช่ บอกคำนี้นะครับ อ่ะจบละสำหรับคนวันอังคารนะครับ